เนี่ยเคยดูไหม The Lord of the Ring เนี่ย
ไม่เคย
ฮะไม่เคย
มันนานไม่ใช่เหรอ
ถ้ามองแล้วต้องจุ๊บตูดมาดม
ใช้เวลานาน
มันนานแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อมันนานแล้ว อ๋อ
ถ้าก็พี่เนว่าพ่อแก่
เฮ้ย โอ้ยอันนี้ว่าอย่าบอกนะว่าเรานั่งนั่งแบบนี้
ไม่รู้แล้วอันนี้ไม่ได้ศึกษามา มันจะไปไหนอะไรยังไง อ๋อมันจะเป็นรถไฟ
ไปไปชมเมืองเขา แค่แป๊บเดียวไม่นานมั้งแต่ว่าคิวน่ะจะนานแค่ไหน
โอ้ดูดู เขาเขารถคันหนึ่งเขาใส่ได้เยอะมั้ง
เออ นี่ไงดิ เป็นอย่างเงี้ยชมวิว
เบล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 
อ๋อเออดีอันนี้ดี
ว่าอยากขึ้นอยาก เราจะไปนั่งชมวิวเหรอ
ใช่ ขึ้นแทมชมวิว
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้กินผลไม้อ่ะ
ผลไม้สงสัยจะได้กินที่สนามบินละมั้ง
แล้วถ้าเรามาช้า
โอ้
มันต้องล้างก่อนเดี๋ยวลูกหนูไม่ล้างเหรอ
ไม่รัก
ไม่ล้างก่อนเดี๋ยวเจอมือคนฮ่องกงจับ นู่น คิวไปนู่น แม่นุ่นใกล้ถึงยังแทรม
ยังค่ะ น่าจะอีกประมาณสองร้อยเมตร
โอเคเดี๋ยวเราต้องตามถนนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้
คิวคน
นี่ทีมงานเรานี่นะครับทีมงานเรา พร้อมนี่ย่าโซพร้อม
อ๋อ เคียวจิ
เก้าหกเจ็ดโอ้เก้าหกเจ็ด
ไปแล้วนะครับทุกคนเอ้
โอ
อ นี่เราเดินมาจากด้านหลังนี่ด้านหลังคนเยอะแยะเลย
แล้วก็จอดตรงนี้
อ้าวแล้วให้เรามาจอดตรงนี้เหรอ
ใช่ ดูลูกดูหลานเดิน
นู่นกำลังเดินมาเยอะแยะเลย
คนหนึ่งคือรถคันหนึ่งคนหนึ่งคือรถคันหนึ่งบ่ได้เด้
ดูด้วยนะนี่
เขากลัวเราเหงา
นี่มีทีวีให้ดูยาวไปนู่น ทีวีด้านหน้าด้านบนด้านบนก็มีนะ เออนี่ด้านบนด้านบนด้านบน
เราทำไมมันดูเรื่องดูเบียร์เดี๋ยว
แม่มาทางขวานี่แม่ ใช่ใช่ใช่ เราจะขึ้นบันไดเลื่อนไปแล้วเนาะ โอ้โห เขาวิ่งเลยวิ่งไปขึ้นแทมเลยทุกคน แทรกไปเลยแทรกไปเลย โอ้โหคนเยอะแยะมากเลย
รู้ได้ไงมันจะ
ไหนดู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 ข้างหลังดูข้างหลังโอ้โห โอ้โหเนี่ยแซงไปเลยไม่ได้ไปไปแซงย่าเลยมานุ่นทีเนี้ยตามมาเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันคน คนไทยต้องครองโลก วันนี้เข้าก้าวขา ป่า เหลืออีกตั้งไกล แม่แม่นุ่น ตามมาเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวคนไม่ได้ขึ้นแทมเดียวกัน โอ้ยาโซแข็งแรงนะเนี่ย ยาโซแข็งแรง ยาโซไปยืนรอ อยู่หน้ารถแทมได้เลยนะจองไว้เลย
นั่งไหนดี
อ้าว
ยายเลือกทาง ยายเลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยน
แล้วเรามารอตรงนี้อีกเซตหนึ่งเนาะ
โอ้นี่เราเห็นรางมาแล้วนี่เห็นรางมาแล้วนี่
อ่ะเร็ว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  เฮ้ยเราได้นั่งหน้าเลยแก เออข้อดีของเราอยู่ตรงนี้คือได้นั่งหน้า ได้เห็นวิวแบบสามร้อยหกสิบองศา ถ้าไม่เต็มก่อน
เต็มเลย
เรานั่งแยกๆกันก็ได้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วเลี้ยวขวาเลยยาโซไปทางนี้ยาโซข้างหน้าเนี่ย
เออย่าจะไปตรงนั้นก็ดีเลยพ่อเฮ้ย ย่าได้นั่งไหมย่ามานี่มา
อ่าเดี๋ยวเขาลุกเดี๋ยวเขาลุกแล้วเดี๋ยวเราไป อ่าอ่าอ่าปุ่นเนี่ยปุ่นเนี่ยปุ่น อ่ะอ่ะพี่เน่แม่ไปนั่ง นี่
ย่า พี่เขาก็อยากนั่งหน้าต่าง
เออ ข้างบนก็มีนะดูข้างบน นี่ รถไฟข้างบนก็มีเดี๋ยวเราจะได้ไปแล้วนะนี่แม่นุ่นกับพี่เน่นั่งอยู่ข้างหลังแม่นุ่นกำลังถ่ายวิดีโออยู่ อ่าปูเน่อยู่นี่เอง อ่าไปเลย ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว
呢度係麥當勞道站，乘
อ๋อเดี๋ยวเราไปต่อ โอ้ชันมากเลยเนาะ นี่ชันมากเลย โอ้ปูเน่เห็นอะไรนะเฮ้ยปูเน่เห็นอะไรเมื่อกี้เนี่ย อ้าวเหรอ
เขาชูขาเดียวเขาก็เดิน
หนูโบกมือใส่อะไรนะคนก่อสร้างแล้วเขาก็โบกมือกลับด้วย
อ๋อ อ้าวเหรอดีจังเลย
หรือเปล่า
<laughs> เออ ว้าว อ๋อขึ้นสูงสุดแล้วเนี่ยโอ้โหหูอื้อเลยเนาะ แล้วขึ้นชันมากเลยนะเนี่ย ระดับความชันของไอ้ภูเขาอะดูสิชันมากเลย
สิบเมตร จากระดับน้ำทะเล
อ๋อนู่นอีกคันหนึ่งกำลังมา อ๋อ บ๊ายบาย โอ้โหดูความชันของภูเขา
ทำไมมันเอียงอย่างนี้อะพ่อ
นี่ เอียงมากเลยดูดิ
ทำไมตึกมันเอียงอะ
ไม้กิม
ต้องขึ้นไง
ไม้ไม้กิมบอเอาไม่อยู่
ต้องขึ้นไง
มันเอียงเลยอ๋อต้องขึ้นใช่ไหมลูก
ไม่ตึกมันเอียง
เอ้าก็เราเอียงไงก็เลยจะมองเป็นเอียง
เฮ้ยลงเขาแล้วลงเขาแล้วจับไว้ด้วยจับจับจับเหล็กไว้ด้วยแล้ว
เขาไม่ถ่าย
ยังลูกยังอันนี้คืออีก step หนึ่งอีก step
อ๋อเราจะขึ้นไปบนนู้นนี่เราจะขึ้นไปบนนู้น โอ้โหโอ้โห รถไฟแรงมากเลยเนาะนี่ขับขึ้นเขาได้ไงเนี่ย นี่วิว
แหมแหมแม่ไม่เห็นนั่งเลย
ว้าววิวเมืองสวยมากโอ้โหสูงกว่าตึกอะ ภูเขานี้ขึ้นมาสูงกว่าตึกได้ไงเนี่ย
呢度係白加道站，乘客請於前門落車。
พ่อมานั่งนี่มา
อ๋อ
這裡是白加道站，乘客請於前門下車。 This is Barker Road Station. Passengers, please use the front.
โอ้พี่โอหันไปดูทางนู้น
ว้าว สูงกว่าตึกมากเลยอะ ขนาดตึกนั้นน่ะว่าสูงแล้วนะ แล้วภูเขานี่มันสร้างได้ไง นี่ โอ้ my god สูงมากสูงมาก ไงแค่นี้ ถูกใจไหม ยอดเขาสูง มาชมวิวรอบเกาะฮ่องกง
ดินมา สวยไหม
我要我要下降。